ยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
สนับสนุนโดยจ่าฝูงพันธุ์ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิลามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา จ่าฝูงพันธุ์ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่กับพี่โจ๊กนพจรสใจเกษม และน้องจอยสจีคันธยศค่ะ
วันศุกร์แบบนี้จะพาคุณผู้ชมกับน้องจอยไปที่งานไหลสงกรานต์คลองสี่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีแต่เขาบอกว่าโอ้โหดุจริงๆคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะแล้วลองดูกระทืบกันล้มทั้งยืนเลย หนึ่งคือลวนลามเนี่ยจริงๆต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะนี่คือคดีหนึ่งกับอีกคดีหนึ่งคือคุณโดมก็ไปทำร้ายเขามันก็เป็นการทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ก็คือเป็นการใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาไม่ถูกต้องนะคะเอาคุณผู้ชมจากวันไหลไปสุพรรณบุรีกันบ้างดีกว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวพาไปดูคนคลั่งชื่อว่านายใหญ่ดอนพลู
อืม
เขาคนนี้เนี่ยคือคลุ้มคลั่งอาละวาดอยู่หน้าบ้านทางด้านของญาติก็กลัวเพราะว่าถือมีดพระไม่ยอมวางเลย
ไทยเนี่ยถอดเสื้อผอมแล้วก็ถือมีด แล้วก็ตะโกนโวยวายแล้วก็ถือมีดมาอาละวาด
โอ้แต่ฟังแล้วน่าตกใจนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนคลั่งในอำเภอศรีประจันคลั่งจากยาเสพติดโอ้โหแล้วอำเภออื่นจะเป็นยังไง
ค่ะ โอ้นี่แค่อำเภอเดียวนะคะ
พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้ากับเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าแถวกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านถูกไล่ปาระเบิดปิงปองตูมสนั่นเลย แล้วสุดท้าย น้องเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอาการโคม่าปางตายนะฮะเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิ สามสิบ องศาเพียง สี่สิบห้า นาที ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
ลดแรงเจ็ดวันสองคนละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถึงเจ็ดพฤษภาคมนี้รีบสั่งเลยที่ เซเว่น Delivery
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ่พร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซ่ที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ่
คูโบต้าโฉมใหม่ ห้าสิบสอง แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยี แคทวี ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันธุ์ใหม่ทลายขีดจำกัด
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ โดฟไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจากโดฟ boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ โดฟไฮยาเคราตินชาย
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า สามสิบ ล้านลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม สี่พัน เส้น แค่หนึ่งซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รถใหม่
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 ครับ รถใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่ เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ สดชื่น ใหม่ สปอนเซอร์กลิ่นแตงโมเบอร์รี่
ลองเลย
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ต้องชุดพอใจบักเก็ต มีไก่ทอด สาม วิงแซบสอง และข้าวคลุกผู้พันกับเฟรนช์ฟราย คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค ใหม่ Clear Men Ultra Series
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย ไฮ คิว เอส Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ ไฮ คิว เอส Cool
สนับสนุนโดยมาม่าต้มยำกุ้ง อย่าเพิ่งท้อวันที่รอจะมาถึง
พาคุณผู้ชมไปแถวรามอินทรานะฮะเขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุไล่ยิงกันปาระเบิดปิงปองจนกระทั่ง เด็กหนุ่มสองคนขี่มอเตอร์ไซค์หนี
โอ้
หนีจนกระทั่งไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
อุ๊ยนอนกลางถนนแบบนี้เลยอะค่ะอืม
อ๋ออาการโคม่านะฮะคุณผู้ชมทีมข่าวอมรินทร์ทีวีน้องโดนัทดาราวันลงพื้นที่ตามเรื่องนี้
คุณผู้ชมไปกันที่พิษณุโลกกันบ้างนะคะเหตุการณ์นี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่าที่ร้านทางด้านของร้านซักผ้าร้านหนึ่งเนี่ยมีน้องพนักงานพาร์ทไทม์นะเขานั่งอยู่ในร้านเฉยๆเลย
อืม
ปรากฏว่าจู่ๆมีผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามา
อุ้ย
แล้วก็ทึ้งผมน้องกระชากผมตบตีน้อง